sāma-sāma-sāma-tō so, sāma-kāto so, jena-kāpo-tātamo -ta sāma-pati-panoya-sāma-kāpo-tō so, sāma-kāsaṅko tamayam-paka-mantam-sātamaṅ-sāsaṅkham sa īmi-sākāli-yatā-lāhaṅ-ārūpite api-pūjīyāma Satu no pante bapa batu jila kalinya foto pi pati mata nata nukam paman sam sakale tu kata panakala pute pati kana tu ama kam ya sama sama tu Utang, perkawinan, tanggapan, perwata, semangat, nama sami, sopati, penol, perkawatan, sa, kesungguh, sangka Sangha nama, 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธงสระนังกจามิตุติยัมปิธัมมังสระนังกจามิตุติยัมปิสังฆังสระนังกจามิตัดิยัมปิพุทธังสระนังกจามิตาดิยัมปิธัมมังสระนังกจามิตาดิยัมปิสังฆังสระนังกจามิ ปานาติปตาเวรมณีสิกขาปังสัมาทิยาภิ <c oughs> อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปังสัมาทิยาเมฆาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปังสมมัมสาาม,สาสมาทิยาเมฆาเม สุราเมรยามะจาะปมาตตานาเวรมณีสิกขาปทาวสัมมาทิยามิวิปติปติปะยปะตสัมปติสิติยาสัพพุทานุปับเวนาจต่างจุติปปัตณฑมิวิปติปติปายสัพพะสัมปติสิติยาสัพพายา สาละจังสัจเซรังซาปันดุงนาลินดังบริตานุปาโวสาตาลกัตุทีบริตวานเมตังสเมตตาปตัณฑตาอวิกิตาจิตาบริตังปนันตุสักเขกามีจลุเปสิลิกาตตเตจันทาลิกะวิมานีทีเประเตจคกามีตุวนาคานิเกหวันตุมิเกเต Kuma cajantu tewa jalan jalan betamie, yang akan tak pernahkah di tanah sentikai นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ

Jadi, orang Kalonis Seno Sen Sampano Zo Pito Madipung Kamu เจเล่จิละปัญจาวัชมีกาลันตังม่ทะเลสัตาปริตุมังสะเพเทมหาปุริสัสสปาอิจเจวมันโตสุปุโตโักโขานุปาเวนาจิตุปตะโหตัมมานุภาเวนาจิตาสังโฆขังกานุภาเวนาจิตันตลาโยตัตมานุภาวะปาลิโตเจลามิจิละปัญจเลติ มหากรุณิโกนะทุอิตาญาจ่าปปะนิรังปเวตวะปารมีตัพปาปโตตัมโปเิมุตัมังเอเตนะสาจวัจเจนะหูตุเมิเจยมังคะลังเยันโตโพธิยามุเรซพปยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิเชโยอิเจยสุเจยมังคะเลอปาลาจิตตพันนังเกสีเสปตาวิปุกเล อบิเสกสัพพุทธานังอคัพโตโมติตุนักตังสุังคลังสุบุตรนอโนุตมะโตเตยัางบมจาริสปะทากีนังขายอโมโมจริ ยานีตปูตานิสมากัตตานิปุมาเนวายวนิวาอันตะลิเกตตากัตตามสัพเพวปูตาจมนาปะวันโตจตูปิสัพปะจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหีปูตานิสาเมตัสสัพเพเมตังกรโรทามนุสยะปะจายะนิวาจรโตจตวันติเตยวะลิงตัสมาหีเตรากะถาอัพพวะตายันติมีตังอีตวะอรัง สเกสุวายังรัตนปณิทังนโมสมังยติตตาคตินะอิทัมเปตุเตรัตนปณิทังอิติรัชจวัจเนะสุปติโหตุกยมุระกลางวัตถุปณิทังยัจจะักกะสังเมุนีสมาหิตุนาเตนะสัมเมหิสัมเมนะสัมปติกิจิอิทัมเปตัมเมรัตนปณิทังอิติรัชจวัจเจนะสุปติโหตุ Yang Buddha se, do pelawana Yesus Jing, semati manan tali kanjwa honggu, semati lanatina samunavijiti ika vitame, tenang bani tani tena sajawatina suvati hongtu ye bukala atasal pasata yatani etani yukani, tirtakini yasutasa sabda yiti titi. Metan tatina E te sutinani mahapalani Ita pisang ke Rata nampunitamu E te nata cawacena Oduh meyete yang menggelamu Te supayutamu Nasatamu ena dikaminu Kota masasenamu Tepat-tepat amatamu E natamu talikutimu pisang ke Rata nampunitamu ยตินทะกิโลปัธวิงจิโตโติยาจตุพีวาเตภิอาศัมปะกัมปิโอจตุภูภะมังสปุริสังวัฏามิโยอริยาสัจจานิอเวจะปัสติอิทามปิสังเครตนามปณีทังเอตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุเยอริยาสัจจานิอิเบววาวะยันติคัมภีรักปนินะสุเทสิตานิอินจะปิเตโหติ ผู้สัพพมัตตานตภพระบังคัมมามาธิธานติธรรมปิสังเกตรัตนังป็ิให้ตามอิเตนะสัจเจนะสุวติโูตุสักขาวัตสักทัศนสัมปทายะยะตายะสุธรรมาชะหิตาภวติสักกายทิติวิจิกิจิกันจะสิระปตังวาปิยะทตติกิมกิจะถู จะตุทัปาเยหิยะยวิปโมโตฉะจาพิธานานิอภัตโภกาตุงอิตามปิสังเกรัตนังปณิธานิสัจเจนะสุปฏิโหตุกิจจปิโสกัมมังคโรติปาปะกังกายนาวัจายุทะเจตสาวาอคับโภสตัสสะปจิตธาตยะอคับภัตาจิตถังปัสสะ Ia tampi sangke ratahupani tang, iya tena saccena suvatiho tuwana pakung pih yathava putisa ke, kima namahe patama seming kimi, tatuh pamang thamavala atesaji, nipana nipa nakaming palamang hitati, ia tampi puti ratahupani tang, iya tena saccena suvatiho tu, warovala nuvala tuvara ro. anu telu sembo balang ate seji i dambe putehe la tenang pune tong iti na saci na subati hotu ki nambuk la hanang nabang nanti sampawang ila titayati ke yani kabutani semua kata ni kuma ni wa, wa lah, katang, udang, ma, sama, sobatimu, ya wa kata budang nama nama sama suatu yang itu kaniya budani semua kata ni kuma ni wa kita mandari kata ewa sama nama sama suatu bahasa suatu Ya ni tak putah ni semua kata ni Bumani wa yawani wa antariki Tadak kata Tadak kata tatiwa Menusa nangzakan wasamiku Teman ti Namo buddhaya nama Bataja babasa nama Mana naa ana naa una Namo buddhaya nama Bataja babasa nama Mana naa ana naa una Namo Buddhaya Nama Pada Jawa Pasa Mana Na Ana Na Uuna Namo Buddhaya Namo Pada Na Paka Sasa Mana Na Mama Mama Uuna Namo Buddhaya Pada Na Maja Saka Pa Uuna Na Uuna Ma Uuna A U Namo Buddhaya Pada Na Maja Saka Pa Uuna Na Uuna Ma Uuna A U Namo Buddhaya นามกษัตริย์เจ้ากษัตริย์โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ิดตัตตาติตาติดตาติตาโอ้ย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 โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ 五二一五。 はい。 o e o a e a e o e a e a o e o a e a o o a e o a e a e o e a e a o e o a e a สาธุสาธุพระพุทธเจ้าพระพุทธราชนาพระพุทธมีพรเจ้ประพจากทุกพระองค์พเจในพิพพานใพสมเดมาประทัາมจังวันโัว์ก คนทุกคนสคนโลคนบ้อนักการบัญัตินี้มีมีนาคนเดีวกับมีนาผู้ใดที่พาดวงญาติลาี่ตามบาดเจ็นตายคนอ้วับเลขอคนนี้โชคดีนะหารทิเจ้า Ja ku Nudala acariyo จุติตตังสติปัญญาซาเลโกยามินามาลาลาปันโทโนกัสังกัตุนเจวิเยสุเมยุตตาติปบาลวนาโทตมุนะโทบาลุตตโมนะโทปเจกุปตุเจตัมโวนาทุตุปิเยมยามุตะมาลุปาเวนามาลุปัสังนาปันตุมาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภูตวะปุตตโ